ค่ะ
อ่ะอีกเรื่องไม่พูดคงไม่ได้เมื่อวานแตะไปแล้วนะครับว่าตอนประมาณตี
ค่ะ
4ของเมื่อวานนี้ไฟไหม้จตุจักรเนาะ ในเบื้องต้นตอนที่เรารายงานกันเมื่อวานที่อ่านกับพี่อ้อยเล่าให้ฟังใน Green Morning Show เรายังไม่ทราบถึงความเสียหาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ตอนแรกก็เข้าใจว่าไหม้เฉพาะโซนปลา
อา
เลี้ยงปลาเท่านั้นแต่สุดท้ายก็คือไหม้ไปค่อนข้างรุนแรงมากเลยทีเดียว
ค่ะ 118 คูหา
118 คูหาของความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็โซนทั้งปลาแล้วก็สัตว์ต่างๆก็เป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่กับชีวิตของพวกเขานะครับ
ใช่ค่ะ
ทั้งหนูทั้งไก่ปลาหมาแมวสารพัดกระต่ายนะครับแล้วก็
กระต่าย งูด้วยค่ะ
มีฟางมีอาหารสัตว์รำข้าวสารพัดที่มันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะฮะก็เกิดไฟไหม้ประมาณ
ค่ะ
1,400 ตารางเมตร
ค่ะ
ครับผม
และจริงๆแล้วเนี่ยก็มีสัตว์ที่เสียชีวิตนะคะ เมื่อเช้าฟังข่าวอยู่ แล้วก็ยังน้ำตาไหลเลยอะ คือแบบ <coughs> คือเขาก็คงพยายามที่จะดิ้นรนและต่อสู้
แต่เขาอยู่ในกรงไง
ใช่ค่ะ และบางสัตว์บางตัวเนี่ย คือหนึ่ง หาซากไม่เจออะ คือมันถูกไหม้
จนสลายอะ
ใช่ค่ะ แต่สัตว์บางตัว เจอซาก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือจมูกเขาดำ เพราะมันจะเกิดจากการสำลักควันนะคะ
โอ้
มีแมวจรอยู่แถวนั้นด้วยนะคะ และแมวจรเนี่ยมันคลอดลูกอะน้องอ่านมีแบบมีลูกของเขาอยู่ด้วย ก็มีการประกาศมาบอกว่า ช่วยน้องด้วยนะ เพราะว่าน้องไม่มีบ้านอยู่แล้ว ทุกคนก็กระจายตัวเลยค่ะ ไปรับน้องมาอยู่ที่บ้านด้วย
ครับซึ่งก็มาวัวหายล้อมคอกกันนะครับอ่ะอย่างน้อยอย่าให้มันเสียเปล่าผมคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
ถึงจะบอกว่าวัวหายล้อมคอกมันไม่ได้เป็นคำชมนะฮะจริงๆมันเป็นคำด่าด้วยซ้ำนะครับแต่อย่างน้อยก็ล้อมเถอะนะฮะมาล้อมคอกกันหลังจากนี้นะครับสู่คำถามเรื่องมาตรการการดูแลสัตว์เลี้ยงของร้านค้าสัตว์เลี้ยง
อืม ค่ะ
ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานการดูแลมาตรฐานความปลอดภัยสวัสดิภาพของสัตว์เหล่านี้ในระหว่างที่อยู่ในการดูแลของคนขาย
ค่ะ
รวมถึงปริมาณด้วยผมคิด
ค่ะ
ว่าตั้งหน้าตั้งตาเพาะไปเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้ว่าอ้าวแล้วถ้าขายไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้นสัตว์เลี้ยงเป็นสิทธิ์ของเจ้าของ
ค่ะ ค่ะ
โดย ชอบธรรม หรือเปล่า
หรือเปล่าอา
อ่ะมันมีหลายอย่างที่ต้องทบทวนกฎหมายต่างๆแบบนี้ขึ้นไปถ้าไม่งั้นก็คือหลายๆฟาร์มด้วยซ้ำนะฮะหรือหลายๆครั้งนะฮะเขาขายด้วยความสงสารนะพี่
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ใช้ความเมตตาด้วย <chuckles>
คือแบบ ช่ว ยหน่อยเถอะฮะเนี่ยแบบดูสิเขาจะแบบผอมจนแบบจะไม่ได้กินผมก็ไม่มีเงินที่จะซื้ออาหารเลี้ยงเขาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ช่วยซื้อหน่อย
สุดท้ายก็แบบโอ้ยสงสารนะถ้าอยู่ตรงนี้สงสัยเขาจะมีชีวิตที่ไม่ดีซื้อไปดีกว่าแล้วก็กลายเป็นว่าเหมือนซื้อเหมือนทำบุญน่ะ
ค่ะ หรือว่ามีในโซนที่เป็นสัตว์แปลก ซึ่งก็เยอะมากจริงๆนะคะ มีทั้งเรื่องของงูเรื่องของนกนะคะ บางส่วนนกเนี่ยแทบจะรอดยากมากๆ งูมีบางตัวค่ะอยู่ในกล่อง และบังเอิญเวลาไฟไหม้ปั๊บกล่องมันละลาย ก็เลยเลื้อยออกมาได้
โอ้ย
แต่สัตว์ที่รอดชีวิตอะเอาจริงๆนะคะ มันเหมือนกับพี่อ้อยนั่งฟังข่าวยังรู้สึกเลยว่า มันจะต้องเหมือนต้องมีสหวิชาชีพเลยจริงๆนะน้องอ่านเพราะว่าเขาซึมมาก เขารู้สึกว่าเขาผ่านเหตุการณ์ที่มันรุนแรงขนาดนั้นน่ะนะคะ
ครับ
แล้วก็มันก็มีการเก็บรวบรวมสถิติว่าในช่วงเวลา 6 ปีที่ผ่านมา เกิดเหตุไฟไหม้ที่จตุจักรแล้วกี่ครั้งนะคะแล้วเขาก็ค้นพบว่าในช่วง
อืม
6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอย่างน้อย 3 ครั้งนะคะ อย่างน้อย 3 ครั้งที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น
อืมแล้วก็คือผมเข้าใจนะฮะว่าก็มีอาชีพแล้วมีคนมีอาชีพอยู่รายล้อมสิ่งเหล่านี้เยอะนะฮะแต่ในที่สุดก็ถึงเวลาหรือยังที่เราจะแก้ปัญหาเรื่องของ
นะคะ ค่ะ
สัตว์ที่ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงอะ แล้วถูกนำมาขาย
อืม ค่ะ
นะครับคนไหนที่ทำถูกก็ถูกไปนะฮะแต่คนไหนที่ทำผิดถึงเวลาไหมที่คุณจะหยุดแล้วเริ่มต้นใหม่ให้มันถูกสักที
ค่ะ
นะครับคือไม่ใช่ว่าอยากได้สัตว์ที่ผิดกฎหมายหาได้ที่ไหน
ค่ะ
อ๋อก็หาที่จตุจักรสิจ๊ะเราก็รู้กันแบบนี้มาโดยตลอดอ่ะ
อืม
คุณ search เข้าไปคุณอยากได้สัตว์อะไรอ่ะ
ค่ะ
มีขายหมดเลยนะพี่อ้อย
อืมแล้วบางอันอ่านด้วยความไม่รู้ของพี่อ้อยด้วยค่ะไม่รู้ว่าเราเลี้ยงได้จริงๆหรอ
อืม
คือเลี้ยงได้เพราะว่าหนึ่งเรามีอาหารให้เขาได้เพียงพอกับที่เขาต้องการได้จริงหรือเปล่าสัตว์ป่าที่นำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยนะคะในบริเวณนั้นเนี่ยจะมีทั้งหนูแกสบี้ตัวเมีย cat sugar glider คาปิบาร่ามีนก African grey มีลิงมาโมเสตอย่างเงี้ยเขากินอะไรยังไงและคูณใช่ค่ะ
แรคคูนนกแก้วคอนนัวมาคอนกตระกูลอเมซอนคืออันนี้ผมว่ายังไม่น่ากลัวเท่าแบบลอง search ตัวแปลกๆเข้าไปผมว่าหาได้
อืม
แล้วถ้าคุณจะสั่งคุณก็ยังสั่งได้เราไม่ควรปล่อยให้ประเทศเราเป็นประเทศแห่งความผิดกฎหมายอะ
ค่ะ
ไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าก็โอเคก็รวมอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ยถึงแล้วก็ไม่ต้องบอกว่าประเทศอื่นก็มีก็ถ้าประเทศอื่นก็มีแล้วเราก็เลยจะมีอย่างเงี้ยหรอ
อืม
ก็ทำไมเราไม่ดูตัวอย่างประเทศดีๆอ่ะถ้าจะดูตัวอย่างสิงคโปร์เงี้ยอ่ะคุณคิดว่าสิงคโปร์มีไหมผมมั่นใจว่าไม่มีพี่อ้อย
อืม
อืม
กฎหมายความแรง
อืม
ของกฎหมายมีส่วนด้วยในการที่ถ้าเกิดคุณทำผิดคุณจะต้องโดนอะไรบ้าง
อืม
หรือแม้แต่เขาก็มาวิเคราะห์กันเลยนะคะอย่างที่บอกแล้วว่าเกิดเหตุการณ์ใหญ่ๆแล้วเราต้องเรียนรู้
อืม
นะคะว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นจากอะไรเขาก็จะมาเปิดจุดอ่อนเลยค่ะว่าตลาดนัดจตุจักรเนี่ยตรงไหนที่มีการเสี่ยงไฟไหม้มากที่สุดคือเมื่อวานนี้มันมีการพยายามจะวิเคราะห์สาเหตุแต่ทั้งหมดแล้วนะคะมันเป็นแค่อาจจะเฉยๆนะ
ใช่และอย่างหนึ่งก็คือการก่อสร้างของร้านค้าที่เป็นเพิง
นะคะ ค่ะ
และพิงต่อๆกันไปโดยไม่มีช่องว่าง ซึ่งมันทำให้มันเหมือนกับป่ายังต้องมีแนวกันไฟเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันนะครับรวมถึงการเดินสายไฟพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บก็เดินกันเองโยงกันเองต่อกันเองทำให้มาตรฐานมันไม่มีการเดินสายร้อยท่อหรือเปล่าคัตเอาต์เบรกเกอร์ได้มาตรฐานไหมอุปกรณ์ล่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ1ปลั๊กคุณเสียบกี่หัว
ใช่ มันมีโอกาสนะคะ เอาจริงๆบ้านเราด้วยซ้ำ
อืม
บางทีเรารู้สึกว่ามันจะต้องอยู่อย่างนั้นตลอดไปอ้าวแต่ก่อนใช้ได้ ทุกอย่างมีความเสื่อมหมดเลยนะคะอย่างก่อนหน้านี้ที่มีการคาดการณ์กันไว้บอกว่าเอ้ยมันเกิดจากการที่เขาเปิดพัดลมหรือเปล่า
อืม
และเสร็จปั๊บเปิดพัดลมเนี่ยเพราะต้องสัตว์อยู่ในนั้นเนี่ยมันร้อนก็เลยเปิดจนกระทั่งมันเกิดไฟฟ้าลัดวงจร อันนี้ทั้งหมดเป็นการคาดการณ์หมดเลยค่ะ เดี๋ยวต้องรอการพิสูจน์ก่อนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นสาเหตุจะคืออะไร
อืม
นะคะ
ครับผมรวมถึงเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยการจัดตั้งถังดับเพลิงทุก 45 เมตรมีไหม
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องของความฉุกเฉินที่ต้อง standby ตลอด 24 ชั่วโมงมีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะและการที่ต้องถึงเป้าหมายเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นภายใน 3 นาที 8 นาทีเขาจะมีมาตรฐานอยู่นะฮะ
ค่ะ
มีไหมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันก็เกิดคำถามขึ้นรวมถึงการก่อสร้างที่ต้องเว้นให้หลังคาไม่ติดกัน ทางเดินที่ต้องมีส่วนกลางกว้างอย่างน้อย1เมตรซึ่ง1เมตรที่น้อยมากนะพี่
ใช่ค่ะแค่นี้แค่เดินแบบสวนกันเนี่ยยังรู้สึกได้เลยว่าเอ๊ะมันเริ่มมีความแออัดแล้ว อืม
Fire load คือจุด supply น้ำดับเพลิงล่ะ
ค่ะ
อยู่ในระยะห่างที่ได้มาตรฐานหรือเปล่ารวมถึงระบบสปริงเกอร์เขาเรียกสปริงเกอร์ป่ะ
ค่ะใช่ใช่
ที่อะไรพวกเนี้ยต่างๆอ่ะก็ล้อมคอกแหละวัวหายล้อมคอกแหละแต่ล้อมเถอะนะฮะแล้วถือโอกาสว่าไม่ล้อมแค่คอกจตุจักรได้ไหม
มันฉีดน้ำค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่อื่นที่มีปัญหาว่ากันไปเลย
ทุกที่ค่ะ
ครับผม
นะคะเพราะว่ามันก็คือหนึ่งชีวิตเหมือนกันเนาะ
อืม
นะคะคือแน่นอนเมื่อวานนี้ก็จะมีผู้ที่ได้รับความสูญเสียเยอะมากนะคะคือน้องๆเดินน้องๆจากไปจากเหตุการณ์ที่มันไม่น่าจะเกิดแบบเป็นโศกนาฏกรรมขนาดนี้นะคะและแน่นอนคนที่ขายหรือว่าคนที่ทำธุรกิจด้านนี้อยู่เขาก็บอกว่าเขาก็เสียใจเหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้เขาโดนดราม่าเรื่องว่าเขา ไม่เมตตาหรือทารุณกรรม
อืม อืม
ซึ่งในส่วนของเขาอันนี้เราก็ต้องด้วยความเป็นธรรมนะคะเขาจะพูดเหมือนกันว่าเฮ้ยในส่วนของเขาเขาเลี้ยงเขาก็รักนะ
อืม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 
อันนี้เป็นมุมของเขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับผมนะฮะก็เห็นเจ้าของร้านร้องไห้กันแบบโฮโฮกันเลยอ่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ก็ โฮสองอย่างอ่ะโฮหนึ่งคือเสียเงินด้วย
ค่ะ
นะครับอันที่สองก็คงเสียใจด้วย
บางร้านขายมา30ปีแล้วค่ะ
คือ ครับ นะครับอ่ะก็ยังไงก็แล้วแต่แสดงความเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นผมมั่นใจว่าไม่มีใครอยากให้เกิด
ค่ะ
นะครับ
ใช่ใช่
Green Morning Show.